ค่ะมาตามตำลาวปู่วาปี มื้อวานเพิ่นว่ารัฐโอ้ยมื้อวันที่16เพิ่นว่าเพิ่นเข้ารัฐบาลไทยแต่ว่าบ่ได้ ลงทางช่องเฮา หมอรวยเพิ่งติดต่อเพิ่นเป็นครั้งแรก เพิ่นว่าเพิ่นจะให้เป็นเพื่อนบ้านตำลาวมาก่อนเพิ่นให้ เด่นบนเด่นล่าง เน้นๆ จะเป็นตัวใดไปติดต่อตำลาวปู่วาปีได้เลยค่ะ
เลขลาวเลขลาว
เมื่อวานนี่ งานหลายแม่ปู่มันทบมือเลขออกก็เลยตั้งตัวท่าน
ว่า
ก็เลยว่าเอามื้อนี้ล่ะเอาปู่มื้อนี้ก็ได้ดอกว่าซั่นครับผม
เอาตัวนี้ให้เนาะอันหมอรวยเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้นะครับปู่
เออเขียนเราว่าเขียนหัวข้อไปเขียนปากกาไป
เดี๋ยวกำลังเขียนครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะปู่เนาะเอาเป็นว่าปู่
เอา
ปู่กุมภาวะปีเนาะหรือจะปู่หยังครับผม
ปู่วาปีปู่วาปี
ปู่ว่าปีนะครับเนาะ
ปู่
เออปู่วาปี
ปู่ว่าปีนะครับเนาะ19เนาะ
แม่น
9
งวดเราวันนี้วันที่19เนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม99ครับปู่
เออวันที่19เอาเขียนเด่นลงไปเลย
ครับผม
เด่น2ตัวเดียวแล้วเป็นเลขสูตรเด้อโยมหวาน
ครับ ครับผม
โยมพ่อรวย
ครับผมเน้น2นะ
บ่เออ
เด่น2
เออเด่น2อาจับคู่บัดนี้
ครับผม
จับคู่มี26 26เขียนแล้วบ่
เขียนแล้วครับ
26แล้วก็28บัดนี้ก็60
60
20แล้วก็36 39เลขของครูเด้อ
ครับผมโอ้บ่หลายคู่นะปู่เนาะ
เออเลขของครู
สูตรปู่เนี่ยเคยเข้าดีป่ะครับปู่เข้าดีป่ะ
เขาดีอยู่พอได้อยู่เขาดีอยู่จังเลขใกล้กับเขา46ตรงๆเลขรัฐบาลไทยว่างั้น
โอ้ยเสียดายเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวอันปู่เห็นแล้วจะให้จะเอานะปู่เนาะ
เอออันนั้นเลขกันรัฐบาลได้ยังคอยเอาที่หลังเราใกล้ๆมือก่อนเด้อ
ครับผมได้ครับปู่
เออเลขของครูละเน้นหนักกับไปที่26กับ28เด้อตัวเน้นคักๆก็
ครับผมปู่ครับ
เอาขอให้โชคดี
ครับผมกราบนมัสการนะปู่เนาะ
ครับเจริญพรเจริญพร
ครับผม เอานะโอ้ยบุญวาสนาดีเนาะ
ค่ะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเรียกตัวทั้งช่องเฮาเนาะครับ
ค่ะ
ติดต่อมาเป็นครั้งแรกเพิ่นว่า
ค่ะ
ว่านติดต่อมาล่ะ
ก็ว่าเลขรัฐบาลไทยมันเข้า
เขา46เต็มๆเลยเพิ่นว่าเมื่อก่อนเนาะ
เสียดายเนาะ
ผู้ก็พึ่งมาเมตตาเนาะ
ค่ะ
ทางหมอรวยกับแม่ตุ้ยว่านว่าสิเอาน้ำปูอยู่
ค่ะ
ติดว่างานหลายจังหน่อยเนาะเอาเที่ยงก็บ่ได้กินแม่ตุ้ยว่า หมอรวยไผเฮ็ดงานอุบัติพะโลใจจ้อยก็นี่ว่าว่า <laughs> สิว่านางติดกระดูกนั่นว่า <laughs> งานหลายสู่เพียพีเอฟซีล่ะว่าเป็นนังดอกนะครับ
ทางหัวมัน
ขอเอฟซีโชคมัน
จ้อยก็บ่มีโรคประจำตัวเนาะทางมันแหละ
โชคมันขอแต่เอฟซีโชคมันแม่ตุ้ยก็พร้อมสู่คือกัน
ค่ะ
เมาเลยก็พยายามเต็มที่คือกันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ได้ดีอาจารย์ได้เด็ด ก็พยายามสรรหามาให้เนาะ
นำหาตะเลขจนหน้าแลมัน
พ่อมารวยวัดทุ่งเศรษฐีนาดำอยุตีเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามาตากแดด
ตาแดดนะครับคีบมาท่าลุยตาแดดก็เป็นตุ้ยก็ได้ ตื่นเช้ามาไปโลดไปนี่ว่าขึ้นโคกว่าพ่อทุ่มนี่ว่าหาเห็ด
หาตะเลข
หาตาเลขคนว่า
ไปกวนตะเขาเจ้าแต่เขาเจ้า
นะครับ วันละเจ้าตะเสาตะเชี่ยวเนาะนะครับ เอานะครับ วันนี้ปู่วาปีนะครับเพิ่นเมตตาแบ่งปันมาเด้อนะครับ เป็นเลขสูตรตำลาวเด้อเนาะจะเรื่องตื้อเรื่องเขียนตำลาวเนาะ
ค่ะ เขียนจังซี่มันจังบ่หลง
เออ
เอาตำลาวกำกับโลด
เออต้องเขียนมารวยนำเนี่ย
ฮะ
โอ้ยมาเลย
เวลานั้นมันจังเฮาไปเรียกมันจังบ่ปนกันเนาะ
แม่นตัว มารวยก็ยากจักหน่อยก็เลยอาจจะ มีผิดมีถูกบ้างบางครั้งเนาะ
มันจังบ่
คนผู้เดียวเห็นงานอะไรน่ะนะครับ
จังไปนวด
ใครช่วงนี้นวดมาหลายก็เลยมีเวลาเห็นเล่าพี่น้องเต็มที่เลย นะครับก็ขอให้โชคมานะปูเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวแน่ๆมันตืออ่านให้เพิ่นฟังเนี่ย
มี เพิ่นให้เด่น2ตัวเดียวจับคู่26 28 60 20 36 39เลขเพิ่นบ่หลายตัว
นะครับก็ติ้งตั้งติ้งตั้งเอซี่ก็รวมทำบุญได้เนี่ยเอาว่าเป็นแนวพี่น้องเสียงถือว่าเสียงโชคเสียงลาภเนาะ
เสียเงินอย่างเดียว
เสียงเงินไหลเข้าจะได้ซอยทำบุญ
โอ้ยสิได้ทอดกฐิน
ให้อาจารย์ท่านใดเนาะอาจารย์ท่านใดเพิ่นมี
ค่ะ
แต่น้ำคิดน้ำใจแบ่งปันเด้เอฟซีเฮาเนี่ย
ค่ะ กฐินก็สิได้กองใหญ่อยู่เนาะใช่บ่ฮอด
กฐินก็สิได้กองใหญ่ เอฟซีก็สิโชคหมานไปนำกันนะครับเอามันฮอดมือเลยกฐินออกพี่น้องให้ถือน้ำปูเนี่ยปูน้ำผู้นั้นผู้นี้เนี่ยเอางวดนี้ให้ถือน้ำปูให้ได้ซอยปูน้ำได้เฮ็ดกฐินน้ำเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับแนวทางของปูเพราะว่าปีเด้อนะครับ
ปู่วาปีเด้
นะครับ ก็คือเลขเด่นเนาะ2เนาะพี่ตุ้ย
ค่ะ
26 28ตัวเน้นเด้อนะครับ 60 20แล้วก็36
ค่ะ
39นะครับ
ค่ะ
ไปโชคให้หมานปูเป็นเลขเพื่อนบ้านฟังเล่าในวันที่19 กยกันยายน68นี่เด้อนะครับเลขมาบ่หลายตัวเลขปู
ค่ะ เลขบ่หลายตัวเด้
6คู่เนาะเลขงามเด้อไม่ตุ้ยเลข6คู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคให้หมานน้ำปูนี่แหละนะครับขอพึ่งใบบุญปู
ค่ะ
เดี๋ยวรัฐบาลไทยเพิ่นว่างวดก่อน46เต็มๆไกลมือจะเอาเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ให้ปูเฮ็ดคักให้ปูเฮ็ดแข็งกันว่าซั่น
ค่ะ
เลขบ่หลายตัวเนาะปูว่า ขอให้ซี่โชคมาน้ำปู ว่าปีเด้อนะครับ
ค่ะ
ตามนี้เด้อนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเมตตาเฮาเนาะไม่ถือเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ไกลกันดอกก็คงสิเป็นกุมภาวะปีเนี่ยล่ะคือว่าเด้
ว่าปีก็อยู่บ่ไกลเดะ
กุมภาวะปีปทุมหรือว่าปีกุมภาวะเฮาก็เป็นไปได้เนาะ
ปู่วาปี
ถือว่าปีใดก็บ่รู้ <laughs>
จักแล้วก็ว่าปีแล้วล่ะนี่
นะครับ
เราสาคาม
ก็ให้โชคให้มันกันเนาะแต่เราในทาง
ค่ะ
ปู่เนี่ยให้ครั้งแรกเด้เพิ่นว่า เมื่อก่อนเพิ่นก็มีโชค64อยู่
ก็บ่ได้ลง
วันนี้มันก็โทรมาล่ะหมารวยย่างย่างวันเนี่ย ขอโทษปู่หลายๆที่บ่ได้ตามให้วันเนี่ย
เดี๋ยวสิว่าท่าใหญ่อีกแล้ว
บ่ได้ทายไงเด้อปู่มันจ่อกับจันกันพุ่น คือมันเป็นเลขคำนวณโทรเข้ามามื้อเดียวกันเบิดเนาะ
ค่ะ
มันก็เลย
บัดนี้ก็เลยอั่นสิทยอยเอาบ่ให้มันไปรวมอยู่มื้อเดียว
ก็สิลงมื้อนี้หลายจักหน่อย
หลายแล้วมื้ออื่นก็สิบ่ยุ่งนะ
ให้ มื้อก็สิเบาลงนะครับทางนี้ก็จะบ่ได้เฮ็ดงานหนักเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวตัวแม่ตุ้ยบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่ได้นอนเว้น
เออ ค่ะสู้อยู่แล้ว
<laughs> ข้าวเที่ยงก็ได้กินนอนเว้นก็ได้กินนอนเว้นปั๊บมาเลยเอิ้นปุ๊บหล่นไม่เอา ว้ายก็สิว่าเมาเลยแกล้งกันเด้เนาะ
ส่วนมากก็บ่ค่อยนอนดอกนอนเล่น
ก็บ่ได้แกล้งดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ย้อนความอยากให้พี่ให้น้องได้นี่แหละ
ย้อนความอยากให้ FC ได้เบิ่งได้เห็น
แม่นผู้ใดก็โทรมาอาจารย์ดีๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นแม่นเพิ่นก็โทรมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เฮาบ่ก็สิว่าทายง่ายกันว่าล่ะ
ค่ะ
เฮาก็ต้องตามทุกอาจารย์ให้นะครับให้ FC คอมเมนต์มาอาจารย์นั้นอาจารย์นี่พอตามได้ก็ตามให้เนาะ
ค่ะ
มีเวลาก็ลงให้นะครับ
ค่ะ
แต่บ่มีก็อาจสิบ่ได้ตามใจนึกเนาะแต่ก็ความสามารถก็ใส่กินเต็มบ่ได้กินข้าวเที่ยงมาไปวันนี่
ค่ะ มันก็บ่อยากอีหลีเดะเมื่อวานกัน
ว่ากันบ่แห้งบ่หิวแห้งเลยเนาะ
เออบ่ค่อยหิวซื่อๆอยู่
ใส่ดอกไม้ตุ้ยเรา แข็งแรงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็
มันก็บ่หิว
หาเก้าแล้วเพิ่นว่า แม่นว่าแม่ตุ้ยหาเก้าเนาะ
เกิดพร้อมยายหลุยสิบ่แม่น
หาเก้าล่ะ
เกิด09ไล่เบิ่ง
หาเก้า09เพิ่นว่าจังว่าก็ได้เงินผู้เฒ่าแล้วนะครับญาติบ่พอใช้เพิ่นว่าเห็น
พ.ศ. 68
YouTube แล้วหมอรวยล่ะนะ
68 59
FC เขาก็มีน้ำใจติดตามให้เพิ่นเด้อนะครับสำหรับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ 68
เริ่มมีรายได้แล้วเพิ่นว่านะครับกินกับพานแล้วเดี๋ยวแต่ว่าเงินเข้าครั้งแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็สิได้มีรายได้นะครับก็สิ
มีรายได้ก็สิได้มันกว่านี้อีกตั่ว
มันก็ดีเนาะเพิ่นว่าโอ้ยแต่เงินผู้เฒ่าบ่ใช้พอใช้ได้เพิ่นว่า
สิติด เคลียร์เบิ่งแต่เหรียญเจ้าของแท้เนาะ
เอาสำหรับพี่น้องนะครับโจกหมาน้ำปูว่าปีเด้อนะครับ
ค่ะ
พอจะน้อยพ่อได้เวลาเนาะ
ค่ะ
เอาเลขเด่น2นะครับจำให้26 28 60 20 36 39ตำลาวของปูในวันที่19เด้อนะครับ
18 ค่ะ
ขอให้โชคให้มันให้โชคดีน้ำปูในครั้งแรก
ค่ะ
ให้แตก2ตัวเต็มๆเนาะ
ค่ะ
เพิ่นคัดตัวเน้นมากให้ตึกตัวเน้นนี่แหละมันต้องว่าหลายตัว
ค่ะ
นะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เอาโชคมันมาครับปูครับนะครับในวันนี้ให้รวยยกช่องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
อยากกระดังดีจะน้อยบ้านพอดีมันไก่หนทางเนาะ
เสียงรถไถรถเกีย
บ่มีแต่รถแล่นซื้อได้มารถเกียร์รถแพ็คมาคน มีรถบดแล่นผ่านเป็นจังไดบุมันสิเจริญไปไหนดอกบ้านพอดี
ค่ะ
เอาสำหรับพี่น้องโชคๆกันมาสวัสดีครับ
เจริญตั่วเขาเจ้าขยายทางอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ